สวัสดีค่ะ มาดูยายน้อยคืนนี้ เมื่อคืนนี้ทำอะไรบ้างยายน้อย <laughs> เมื่อคืนนี้ยายน้อยทำงานทั้งคืนเลย <laughs> ดูบ่อน้ำดูผลงานที่เอาผักบุ้งขึ้นมา ผักบุ้งในบ่อ แล้วก็ข้ามบ่อไปเล่นฝั่งนู้น ไปกินหญ้าอ่อนๆฝั่งนู้น น่าจะเล่นทั้งคืน <laughs> เมื่อคืน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ผ่านมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อิ่มมากแล้ววันนี้มายืนเฉยเลย ใครมาก็ไม่สนใจแล้ววันนี้อิ่มแล้ว ลงไปฝั่งนู้นไปกินหญ้าอ่อนๆ โอ้ยไปทำฝั่งให้สวยเลยไปดึงผักบุ้งขึ้นมา ทำงานทั้งคืนเลยเนาะยายน้อยเมื่อคืน <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ